หลังจากที่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ หลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครนั้นเกิดฝนตกหนักแล้วก็มีลมแรงนะคะ
ค่ะ อืม
พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบต้องบอกว่ารุนแรงมากที่สุดก็น่าจะอยู่ที่หมู่บ้านบ้านกลางเมืองแถวแถวลาดปะเขานะคะ เนื่องจากว่าโครงเหล็กกันลูกกอล์ฟขนาดใหญ่นั้นหล่นทับใส่บ้านเกือบเกือบจะ แปดสิบ หลังคาเรือนเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ผู้เสียหายจากปัญหาดังกล่าวค่ะ ก็ได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน เพื่อที่จะเรียกร้องค่าเสียหาย โดยนิติบุคคลของหมู่บ้านเองก็พร้อมรับผิดชอบทั้งหมดค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ ก็เป็นช่วงที่คนงานนั้นเร่งรื้อโครงเหล็กกันลูกกอล์ฟขนาดใหญ่ที่หล่นใส่บ้านเรือนภายในหมู่บ้านบ้านกลางเมือง โครงการเกษตรนวมินทร์สอง ที่ซอยลาดปะเขา เจ็ดสิบเก้า เขตบางเขนนะคะ หลังหล่นใส่บ้านของประชาชนระหว่างเกิดฝนตกหนักและลมแรงเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ส่วนการเก็บโครงเหล็กทั้งหมดคาดว่าจะใช้เวลาอีกช่วงหนึ่งค่ะนายกฤษเกียรติพนชาติ ผู้อำนวยการเขตบางเขนก็บอกว่าโครงเหล็กดังกล่าวนั้นเป็นของโครงการหมู่บ้านบ้านกลางเมืองที่ต่อเติมเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกกอล์ฟตกลงมาด้านหลังหมู่บ้าน เพราะว่าเคยมีลูกบ้านร้องเรียนนิติบุคคลของหมู่บ้านว่าพื้นที่ด้านหลังนั้นซึ่งติดกับสนามกอล์ฟของกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ มีลูกกอล์ฟนั้นตกใส่บ่อยครั้ง ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบว่าการต่อเติมมีการขออนุญาตถูกต้องหรือไม่ ขณะที่ฝ่ายนิติบุคคลหมู่บ้านบ้านกลางเมืองนะคะ ยืนยันว่ายินดีให้การช่วยเหลือบ้านที่ได้รับความเสียหายทั้งหมด และจะเร่งตรวจสอบความเสียหายเพื่อจัดส่งช่างเข้าไปซ่อมแซมบ้านโดยเร็ว ทางด้านตำรวจนครบาลบางเขนค่ะ ได้อำนวยความสะดวก มีตั้งโต๊ะรับแจ้งความให้กับผู้เสียหายเพื่อเป็นหลักฐานในการขอรับความช่วยเหลือด้วย ซึ่งตอนนี้รวบรวมผู้เสียหายได้เกือบ แปดสิบ หลังคาเรือน จากทั้งหมดในหมู่บ้านมีทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลังคาเรือนค่ะ